เลยถึงมาก
ขอให้มีความสุขความเจริญทุกคนทุกคนให้ร่ำรวยร่ำรวย
วันนี้วันอะไร วันนี้วันอะไร
วันนี้วันแม่
อันแน่
ของแม่ ไว้พินค่ะ
นี่ โหสุดยอดเลยอะของโปรดเลยอะค่ะแม่
ของโปรดของแม่
<laughs> ของโปรดของแม่ นี่ซื้อมาให้คุณแม่ทานนะคะ ยั่วๆเลยค่ะยั่วๆเลยค่ะ ชอบไหมคะแม่
ก็
<laughs> ไหนแม่หยิบขึ้นมา โอ้โห โอ้โห ถ้าเรามีสวนองุ่นนะแม่เนอะ โอ้โห <laughs> ไหนแม่เรายิ้มหน่อย หนึ่ง สอง ถูกใจป่ะ ถูกใจป่ะ โอ้ดูดูดู
ไข่
ไรเม็ดเลยนะเนี่ยไรเม็ดเลยนะเนี่ย
ลูกมันเลียวดีจัง
อะไรแม่ โอ้ยนี่เบื้องหลังการถ่ายทำค่ะ <laughs> สวยพอแป้งค่ะ หน้านวลหน้าใส <laughs> อายุเท่าไหร่แล้วคะแม่ เร็วดิ ให้เลขหน่อย ให้เลขหน่อย
ไม่รู้
อ้าว
82มั้ง
83
ไม่คือ
โกงอายุนี่หว่า แม่คะ อายุแม่กับต้นไม้ข้างหลังนี้ใครแก่กว่ากันเนี่ย
อายุ ต้นไม้แก่กว่า
<laughs> ไม่ยอม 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 ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยแม่
80เท่าไหร่
83ชอบโกงอายุปะปะปะ
เดี๋ยวทำผมก็เนี่ย
<laughs> โอ้ยทริปใต้ทริปนี้คุณแม่เลี้ยงนะคะ โอเคไหม
โอเคค่ะ
<laughs>